ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
ช่วงข่าวลูกทุ่ง สนับสนุนโดย น้ำส้มสิริชิน อร่อยจริงต้องลอง เครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนนี่ฟู้ด
แจกใจ
ข่าวลูกทุ่ง
ผ่านไมค์เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
ข่าวเข้มข้นคนลุกทุ่ง เปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหากันอยู่ค่ะสำหรับออฟสุพนัทและน้องธัญญาอาสยาม งานนี้แววว่าทั้งคู่ต่างพากันไปเปิดตัวกับทางบ้านเรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ
คุณแม่ก็เอ็นดูนะคะ ตอนนี้เขาก็เปิดรับแล้วเขาก็จะดูไปพร้อมๆกับเรา เขาไม่อยากให้เราปิดบังเขา เขาก็จะไม่กีดกัน เพราะถ้าเขากีดกันปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเขาจะไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่จะไม่พูด แม่จะเป็น feel ที่ดู แล้วก็คิดตามไปเรื่อยๆ แล้วถ้าวันหนึ่งถ้าอะไรที่มันไม่โอเค เขาจะพูดทีเดียว ถ้าถ้าตอนเนี้ยถ้าเขายังไม่ได้พูดอะไรก็แสดงว่าเขาโอเค คือเราเป็นคนต่างจังหวัดเนาะ เป็นคนและคนอีสานเงี้ย ก็จะเป็นเป็นอีก feel หนึ่งหนูก็มีความเกรงว่าเฮ้ยแบบพี่เขาถ้าพี่เขามารู้จักทางญาติเราแบบเขาจะรังเกียจหรือเปล่า สรุปแล้วคือเขาก็โอเคกับทางญาติเราพยายามแบบปรับตัวเข้าหาหนูก็พยายามปรับตัวเข้าหาทางเอ่อญาติเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวเหรอเมื่อกี้คุณยายก็มาบอก <laughs> คุณคุณยายคุณยายมาบอกไหนขอดูหน้าลูกเขยหน่อย
อยากรู้
<laughs>
<laughs>
เขินเลยเขินเลย
หนูยังไม่ได้บอกยายเลยว่าเขาเป็นใครยังไม่ได้แนะนำจริงๆเขาเขาก็ยังไม่ได้แบบขอหนูเป็นแฟนอะไรเลยเออหนูก็เลยยังไม่รู้ว่า เออ
ไม่เอาไม่เอาผมผมอยากทำเซอร์ไพรส์อะไรมากกว่าไม่อย่างนี้มันง่ายไปบอกใต้ต้นไม้เนี่ยนะ
<laughs>
อืมอะไรที่มันแบบดีๆกว่านี้ดีกว่า
แสดงว่าตอนนี้เราก็มีคิดอะไรไว้บ้างแล้ว
ฮะเริ่มคิดเริ่มคิดเริ่มเริ่มไปคุยกับเพื่อนเพื่อนบ้างแล้วอะไร
ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะว่าพี่ออฟจะทำเซอร์ไพรส์ขอน้องธัญญาเป็นแฟนแบบเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง YouTube ข่าวลูกทุ่ง และรายการลูกทุ่งสแควร์
งานฝนตกครับครับ เฮ้ยเสียงเบลเยี่ยมฮัลโหล งานบุญเก็บดูกของแม่ใหญ่บัวสี เนื้องานขึ้นนี่เพิ่นโหลดมีหมอลำ จ้างมาสามแสนจังแม่นเพิ่นใจปาม ลองเสียงตึมตำตึมตำตึมตำตำใจไทยขาดง งานบุญเก็บดูกของแม่ใหญ่บัวสี คนหลายอีหลีหอดบ่มีพื้นที่โลกร้านค้ากันหลายสายป้าหาวโยงโยง ในสามทุ่มตรงพอบูใหญ่ก่าวเปิดงาน พอแต่เบิดขึ้นฟ้าเห็นแต่เมฆาไหลอยากห้องให้ใส่นานฟ้ามามืดอือฮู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 อีมาลูดทูดเท่าบ่มีดาวคือหัวคำหำฮีหำหอนหำฮีหำหอน อย่าตกเด้ออย่าหำเด้ออย่าตกเด้ออย่าหำเด้ออย่าตกอย่าหำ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 ผู้ลังคนสิได้เต้นดานผู้ลังคนสิได้เบิ่งหมอลำคันว่าหำไก่หำหน่อยหน่อยคันสีหำไก่หำหน่อยหน่อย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 หำหำหน่อยหน่อย ซุ่มซานี่ก็มีน้ำตาย่อยซุ่มกัดเทกะกังอยู่อ้อยอ้อยซุ่มผู้เจ้าก็เทิงเบาเทิงปอยส่วนซุ่มตุกไข่ก็เลือใจบักอ้อยยานฝนทำย่อย ใส่วงหมอลำ อย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกอย่าห้ำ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 ผู้ลังคนสิได้เต้นนานผู้ลังคนสิได้เบิ่งหมอลำคันว่าห้ำไก่ห้ำหน่อยหน่อยคันสีห้ำไก่ห้ำหน่อยหน่อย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 ห้ำห้ำหน่อยหน่อย ซุ่มซานี่ก็มีน้ำตาย่อยซุ่มกะเทกะกังอยู่อ้อยอ้อยซุ่มผู้เจ้าก็เทิงเบาเทิงปอยส่วนซุ่มตุกไข่ก็เลือใจบักหอยยานฝนทำย่อย ใส่วงหมอลำเฮ้ย บัดนี้ ยานฝนตกทำเด้ง เฮ้ย อย่าบอย อย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกอย่าห้ำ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 ผู้รังคนสิได้เต้นนานผู้รังคนสิได้เบิ่งหมอลำคันว่าห้ำไก่ห้ำหน่อยหน่อยคันสีห้ำไก่ห้ำห น้อยน้อยทำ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 น้อยน้อยครับทำน้อยน้อย ซุ่มซานี่ก็มีน้ำตาย่อยซุ่มกัดที่กะข้างอยู่เอ้ยซุ่มปูทอกกระเทิงบอกเทิงปล่อยส่วนจุ่มจุกให้กระเลือดใจบักหอยยานฝนทำย่อย ใส่วงหมอลำ อย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกเด้ออย่าห้ำเด้ออย่าตกอย่าห้ำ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 ผู้ลังคนสิได้เต้นนานผู้ลังคนสิได้เบิ่งหมอลำท่านว่าห้ำไก่ห้ำหน่อยหน่อยท่านสี่ห้ำไก่ห้ำหน่อยหน่อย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 ห้ำห้ำหน่อยหน่อย ซุ่มซานี่ก็มีน้ำตาย่อยซุ่มกัดใจกระทั่งอยู่เอ้ยซุ่มปูทอกกระเทิงเบาทั้งปล่อยส่วนซุ่มจูบไข่กระเลือดใจบางหอยยานฝนหันย่อย ใส่วงหมอลำ เฮ้ย
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์